จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ได้รุ่นแน่ๆ แปดหกแปดแปดโอ้ย แปดหกแปดแปด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
มีแต่แปดเก้าแปดหก
เออ
ว่าซื้อนี่เบิดซุไป แต่แปดเก้าแปดหกเบิด
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
สองหกห้าศูนย์ห้า
รางวัลเลขท้ายสามตัว
อ้าว
ห้า
ครั้งที่สอง
ศูนย์ห้าห้าไปออกหน้าดิ
เลขที่ออก
อ้าวเก้าฮะเก้าสอง
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสอง
สอง
โอ
ศูนย์เก้า
ศูนย์
้ยศูนย์เก้า
สอง
เก้า
ศูนย์
สอง
สองฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองบ่
ออก
ศูนย์เก้าสอง
มีดอก
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไป
มีแต่หลักแปดทั้งนั้นเลยแปด
โอ
ครบแล้วสอ้งครั้งนะคะ
เก้ากับแปดหกทั้งนั้นเลยนี่
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่ง
มาแล้วครับมาแล้ว เลขท้ายสอง
สิบ่มีเก้า
ครั้ง
ตัวครับ
บ่บัดนี้
จำนวนหนึ่งหมื่น
มาแล้วครับ
สิบ่มีเก้าอ่ะ
รางวัลซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
ออกเก้าเก้านะ
สองพันบาทค่ะ
ออกจะได้ก็ออกกันละ
สิบ่ติดสองติดเก้าบ่
งวดนี้ขอให้ถูกเด้อสาธุเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
หลักที่หก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ไปเอาตู้น้ำตู้โก้มา เลขมื้อเช้านี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เออแล้วเน้นแปดสี่กับเจ็ดศูนย์ ข้างบน ข้างล่างนั่น
ผู้ที่ยืนประ
ห้า
ออมสินออก
จำหลัก
สอง
หกหกกับศูนย์สี่
หน่วยนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชน
อืมเออแล้วให้ศูนย์สี่แปดสี่แล้วก็เจ็ดศูนย์ข้างบน
ประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา นายสุทธิรักษ์พันธ์สายเชื้อ
ข้างล่างห้าสอง
และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชน
เจ็ดสอง
ออกศูนย์สี่ที่ออมสิน
ประธานผู้สื่อข่าว
กับห้า
ครับศูนย์
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ศูนย์
สี่กับหกหกประตู
ไทยรัฐทีวีศูนย์เขา
โอ
บน้บนศูนย์ศูนย์สี่
ใหญ่ภาคอีสานตอนล่าง
รุ่นรุ่นสิถู
นายวีรพงษ์เหลง
ล่าง
กว่านี่
ประเสริฐค่ะ
หกหกออมสินครับผมเนาะ
แปดหก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เอาออกมา
เอา
ขอให้ถูกคนเด้อ จะเฮ่ได้งวดดีนะ ขอให้ถูกนะจ๊ะ
ซื้ออยู่ศูนย์สี่ไปออกออมสิน ซื้ออย่างเงี้ยข้างละห้าตัวซื้อเลขกัน
สาธุเด้ อ ให้ถูกนะครับงวดนี้ครับ
เอาเขาเจ้าเฮแล้ว เก้าเก้าพุ่นนะ
เขาโห่แล้ว
เก้าเก้าอ่ะ
เขาโห่ใส่ของเขาเนาะ
<laughs> เว้าซื่อๆบ่ได้ซื้อเด้อ
เอามาแล้วครับผมวันนี้
เขาก็รุ่นใส่ของเขา
เออ แปดหก
ขอให้ถูกเด้อ
คนหลายตัวมัน
รางวัลเลขท้ายสอง
สัญจรเนาะคนมาเบิ่ง
เอา
ตัว งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อยู่ไกลเฮาเราก็สิไปเชียร์คือกันล่ะ
อ่า
เลขที่ออก
เก้า
เก้าหนึ่ง
โอ้เก้าดึง
โอ
เลข้รถที่เดือน ปาดว่าสิซื้ออยู่บ่ได้ซื้อบ่
เก้าหนึ่ง
คนสิถือหลายอยู่ดิ
ที่เดือนสิได้หลายอยู่น่ะ
เก้าหนึ่งครับ
เลขดังออกเลย
โอ้ตอนบ่ายเขาจะส่งมาให้
เลขดังที่ออกน่ะ
เนี่ย
บิ๊กแม่
เลขดังนี่นั่นน่ะ
ของที่ตายส่ง
คนซื้อหลายอยู่สิบเก้า
โอ
ส่งมาให้ตัว
เก้าสิบเอ็ด
้
เดียวเลยเก้าหนึ่งตรงบ่ายเนี่ยเบอร์ซื้อแล้วก็เจ้า
เลขดังเลขดังบ่ได้ซื้อเลย
แต่ว่าคนเว้าหลายอยู่แต่คนสิซื้อบ่ซื้อหวะแต่ว่าคนสิ
ซื้อแต่แปดหนึ่ง
เก้าหนึ่งคือว่าเก้าเก้าซะ
ซื้อบ่ซื้อ
โอ
สี่เก้าเก้าเก้าสี่เก้าหกออกเก้าหนึ่งหมดแต่ว่า
้ ย ป้าเลขดังนี่นั่นน่ะเก้าหนึ่งน่ะ
ล้านบาทและรางวัลข้างเคียง
ถูกทุกอาจารย์เนี่ยนั่นน่ะ
เก้าหนึ่งเดียว
ถูกทุกอาจารย์เลย
หนึ่งแสนบาท
ได้ว่าละเจ้า
เก้าหนึ่ง
บ่ ขอบ่ซื้อเลขเนาะเขา
ล่างเก้าหนึ่งก็เก้าอื่นแน่เนาะ โอ้
โอ้ยเดือนถูกหลายที่นี่
หลัก หลักสิบล่าง
เลขรถมันเนี่ย
เดือนถูกหลาย
หลักสิบล่างนะ
ออกอยู่เลขรถมันเนี่ย
เก้าหนึ่งเลข
เพราะว่าเราจุดธูป
หนึ่ง
เดือน
มื้อเช้าก็ได้
ห้าเก้า
ฮะ
เออหนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม
มื้อเช้าเราก็บอกว่า
จุดธูปตัวใด
เอ่อ หนึ่งหก
หนึ่งหกเก้า
สี่หนึ่งหกสี่
หนึ่งเก้าหก
เออหนึ่งเก้าหกนั่นแหละ
หนึ่งเก้านี่
โอ้ยบัดแปดหนึ่งมันซื้อเลขปู
เออหนึ่งเก้าหก
โอ
แล้วเดือนจุด้ธูปอัน
มักได้ขันเก้ามันไม่มีแต่เก้า
ไหว้เพิ่นมื้อเช้า
เก้าหนึ่งครับ
หนึ่งคือว่า
หนึ่ง
ผมเนาะ
มาน้ำกันเลยไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูก
เก้าหก อันยังว่าฝัน
วางแล้วหนึ่งมาละ
หวยน่ะ
แห้งครับผมเนาะ
ว่ามันสิบ่มาน้ำกันโอ้ย
ครับผม
เราถือรางวัลที่หนึ่งบ่
เด็กลาง
อ๋อเด็กลาง
บ่ อ๋อ
หาจะข้าวครับผมเนาะหลุนต่อครับผมต้องที่หนึ่งครับผม
เอ้ยซื้อสิบห้าห้าสิบเอ็ดออกเก้าหนึ่ง
อัน
ฮะ
เลขไม่มี
ออก
โอ้
สามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยนึกว่าสิบ่มาน้ำกัน
ย เก้า
ก็สิบ่ซื้อน่ะ
เก้า
ผู้ใดถือแน่ค่ะเก้าหนึ่งเลขมักเลขชอบอยู่แต่ว่าบ่ซื้องวดนี้เจ๊แดงบ่ซื้อหวย
ภูมิภาคที่สี่จังหวัดนครราชสีมา
ว่าบ่ซื้อเลข กันแม่นว่าซื้อนี่ถูกอยู่
นางสาวอัญชิสาร่มใสหยุด
เพราะว่าเลขมันมาหนึ่งมาเก้าบอกว่าเลขมาหนึ่งมาเก้าแต่ว่าบ่คิดว่ามันสิมานำกัน
เป็นลำดับแรกค่ะ
ไปซื้อแปดหนึ่ง เอาขอให้ถูกสามตัวบน ใครถูกก็ซื้อครีมมาได้
ได้ลูกบอลหมายเลข
ตามเบอร์โทรกันในหน้าจอครีมลดราคาอยู่พันหนึ่งร้อย
ลูกยางหมายเลข
บาทค่ะพันหนึ่งร้อยบาทเนาะโปรลดราคาหน้าหนาว
มันว่าเป็นเลข มันเป็นเลขกันอยู่ดินี่
กันอยู่ว่า
ว่ามันกันอยู่สิบสิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
ด้านหมายเลขสี่
อืม
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
น่าจะบ่มี
มันเล่าเปลี่ยนมันบ่ได้ไปเรื่อย
เออกันกันก็ถูกกันด้วย
ตำรวจแห่งชาติ
ถือกหลายเจ้าอยู่เลขน่ะ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้ากัน
ทองจังหวัด
ว่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่มันกันล่ะ
เจ้าให้มาหลายเจ้าอยู่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่ถือคนเลย
ออก ออกใส่เลขกันเขาอยู่
หมายเลขเป็นลำดับ
แต่ว่าถือกถือคนอยู่
มันก็ถืออยู่พวกเขาซื้อกว่า
เพราะว่าคนให้หลาย เสี้ยนให้หลายอยู่ เนาะ เลขเสี้ยนหนองคายก็ติดหนึ่งติดสี่
จำหลักร้อยนะคะ
เลขอันติดเก้า
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เลข ติดหลายอยู่ เอามาลุ้นข้างบนค่ะผู้ใดบ่ถือผู้ใดถือก็อย่าลืมสั่งซื้อครีมเด้อค่ะเด้อกำลังลดราคาอยู่ตอนนี้นะ ถือกอยู่ค่ะท่านผู้ชมถือกอยู่เจ๊แดงถือกเลขแม่สว่าง
หมายเลขประจำ
แม่สว่างให้แปดโตเก้าโต
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก
ซื้อไว้เบิ่งแล้ว เลขแม่สว่างเขาเก้าหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้หลายดอกซื้อบ่หลายเดี๋ยวนี้
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
เอ้ย
ผู้แทนกระทรวงการคลัง
ถือกถือกใครอยู่
ล่างก็บ่เข้าบนก็บ่เข้าตัวนี้เลขนี่
ได้ทึนแล้ว
นางสาวจารุพรตามกลาง
เลขแม่สว่างได้สามหมื่น
อืมจ่ายครึ่ง
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
บ่ซื้อหลาย อุ๊ยซื้อไว้ตั้งแต่ที่
เออจ่าย
เอานั่งแล้ววะเนี่ย
แรกพุ่น ซื้อไว้แต่โดนๆพุ่น
เขาจ่ายเจ็ดสิบ
โอ้ยใครอยู่ถือกอยู่ตอนนี้แม่
<coughs> บ่แม่นซื้อก่อนได้เต็มประตู
จังว่าซื้อ
เนาะ
มื้อนี้เขาจ่ายเจ็ดสิบ
สุดหลัง งาน
เลขแม่สว่างเข้าค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่งวดก่อนก็เข้าหนึ่งสี่คันแม่นเข้าแต้องงวดก่อนหนึ่งสี่งวดนี้สิได้เป็นแสน
ซื้อก้อนได้เต็ม เก้าหนึ่ง
มาลุ้นต่อครับผมเนาะ
ว่าเซาซื้อเลขแล้ว
มาลุ้นต่อครับลุ้นต่อ
ก็เลยบ่ซื้อหลาย
งวดนี้ครับ
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ล่างออกเก้าหนึ่ง
มีกำไรอยู่ละสามหมื่นก็ได้บ่ซื้อเลขหลายแม่เดียวนี่แหม
ล่างออกเก้าหนึ่งครับที่ได้มาก
ผู้ยกคันยกเปิดช่องลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ซื้อที่ปูซีศูนย์กับซื้อเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าหกผมติดเก้าผมซื้อนะ ออกเก้าหนึ่งออกกองขาดเลยโอ้เสียดาย
เลขแม่สว่างมีเก้าหนึ่ง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
มักอยู่เก้าหนึ่งเอ้าปอเปียบอกหนึ่งห้าเก้านั่นเด้
ก็ มันก็มักสอบออกกว้างขาดคนนี่แหละเลยก็ดี
เออ ปอเปียบอกหนึ่งห้าเก้ามันมื้อเช้ามักบอก
มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วมาแล้ว
ศูนย์ห้าหนึ่ง
บอลครบแล้ว
เงียบเงียบ
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน
ขอให้ถูกเด้ อ
ขอให้ถือขอให้ถือขอให้ถือ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้
ถูกเปิดดวง
ขอให้ถูกนะ
ดวงเปิด
นั่งลุ้น
ครับขอให้ถูก
ชีวิตเปิด
กัน
นะครับ
โชคลาภเปิด เอาเปิดเปิด
โอ้มาออกอยู่อุดรเนี่ยเนาะ
สาธุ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 
โชคลาภเดินเข้ามาเด้อ
ขอให้ถูกนะงวดนี้
พร้อมที่จะแสดงหมายเลข
วันขึ้นทหารโอนแล้ว
ออกมา
แล้วนะคะ
ถือคนหลายเก้าหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
เอา
งวดวันที่หนึ่งธันวาคม
เอาเลขธูปจันทร์เนาะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เลขที่ออก
มันสิเห็นหมดละ สอง
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์
เก้าเออ
โอ้
โอ
เก้าเจ็ด
ย
้ย
โอ้
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดถูกเลขโอ้
ซื้อเก้าหก
ย
ซื้อเก้าหกเก้าสี่เก้าศูนย์ออกเก้าเจ็ดอีกแล้วโอ้ย
ถูกเลขแม่นั่น ซื้อแต่เก้าหกเก้าแปด
ศูนย์เก้าเจ็ดนี่หยังวะ
ชื่อแต่เก้า
โอ
ถูกเล้ขแม่อันสารคามเลขสี่ทิศ
เก้าเจ็ดครับผม
หาหนึ่งกูก็ไปออกอยู่ทั้งหน้ากูสิบห้าหา
โอ้ย ข่อยก็มัก
ซื้อเก้าบน
สิบเอ็ด
มักดิ
เก้าล่างเลยนะ
ปาด
เลขออกสูงมากเลย
มึงผู้ใดนี่ผู้ใดนี่แล้วเพิ่นคือคุณนา
อีหยังวะศูนย์เก้าเจ็ด
ฮะ
โอ
ว่าซั่นเจ็ดเก้า
เมื่อกี้นี่แหม
้ยซื้อเก้า
ศูนย์กับบ่เนาะ
อ่า
บอกเก้าศูนย์หรือเก้าดิวะ
มนุเก้าแปดกับเก้าหกเบิ่ง
เออ
โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดาย
ดู ปาดเลขแม่สารคามเลขสี่ทิศถูกทุกงวด ปาดผู้ใด
ซื้อ
มาเก่าอยู่เลยเนาะ
บ่เบิ่งเสียใจเด้อ
อีหยังวะซื้อหน้าซื้อหลัง
มาเก่าทั้งล่างทั้งบนอยู่เลยเนาะเลย
แมนประตู บนล่างเลยเก้านะ
หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า
อีหยังวะ
โอ้ซื้อเก้าหก
เอาผู้ใดถูกแน่ค่ะ
ซื้อเก้า
เก้า
ถือตะ
หก
ปาด
โต
เก้าสี่เก้า
มักมักดิ
ถือตะบัก
ศูนย์
เก้าเจ็ดข่อยก็มักอยู่ดิ
หนึ่งอ่ะแหล้วซื้อหาหนึ่งออกเก้าหนึ่งงวดนี่ก็ดี
โอ้ยเสียดายครับผมเนาะ
โอ้ยคันแม่นซื้อเลขคือแต่เก่าถูกทั้งล่างทั้ง
โอ้ยเลย
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
บนถูกเป็นแสน เออ
งวดนี้
มันบ่สบายว่าซื้อเลขซื้อตัวใดก็
ไม่ถูกอีกแล้วผมเนาะ
ซื้อหลายคู่
บ่ถูก
ศูนย์เก้าเจ็ดครับล่างออกเก้าหนึ่ง
โพดขึ้น มันเลยบ่ได้ ซื้อตัวน้อยๆนี่นะ
บนล่างผมเนาะ เก้า
เอาท่านผู้ชม
อืมแค่นี้ค่ะเก้าทั้งบนทั้งล่างสี่เก้าศูนย์ตัวเก่ากับบ่เก่าเนาะ
สองห้าหนึ่งบ่ตู้
อืม
มันตัวเก่าก็สิได้เนาะ
อ๋อข้างหน้ามันตัวใดตู้มาตรวจอยู่นี่
โอ้ย
สองหกห้า
สองหกห้า สองหกห้า
ถูกไหม เดี๋ยว
ศูนย์ห้าห้า
มาแม่รุ่นลอตเตอรี่น้ำกันค่ะ
สองหกห้า
นี่อย่างวะเก้าเจ็ด
โอ้ยบ่มีมันจะศูนย์ห้าหกใช่ล่ะนี่ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
โอ้ยศูนย์ห้าหก บ่มี
มันเลขนี่นี่แค่นั้นมันเข้าจะถูกบ่ม่วน
โอ้ย
ถูกใช่ไหม
ได้อยู่บ่เสีย
เอ๊ะถือ
เลขออกงามเลยเถื่อนี่
ออกเก้าหนึ่งออกเก้าเจ็ดนั่น
คันแม่นข่อยซื้อ เลขคือแต่เก่าข่อยถูกทั้งล่างทั้งบนเด้เนี่ย
แม่บ่ตัด เพิ่นเพิ่นบ่ตัดเล่นแม่แม่
เลขแม่สว่าง
เพิ่นซื้อเลขธูปอันนั้นนะหนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ดบ่ตัดเลน
อืม อืม
โอ้ยเนาะ เอาท่านผู้ชมศูนย์เก้าเจ็ด ใครตัวมันเจ็ดศูนย์เก้าอีก โอ้ยเลขออกงามมันคือบ่ออกเก้าแปดเก้าหก
อิหยังวะ
ของแม่นั่นมีเก้ามีเก้าของแม่สารคามน่ะมีเก้าหกกับเก้าแปด เก้าเจ็ดบ่มีแต่ว่าเลขแม่น สารคามเก้าเจ็ดเต็มเต็มเจ๊แดงจับคู่ให้น่ะ อือ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้า ไปถามเดือนจะเก้าเดือนได้หลายเป็นได หาบ่ก็บ่ถึงบ่
อืม
โอ้ย ได้กำไร ได้หลายเป็นได ฮะ สามหมื่น เออเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ซื้อหลาย โอ้ยเนาะ